สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการดูดวงเฉพาะกิจ เย้ ก่อนที่ท่านจะไปเปิดดวงเฉพาะกิจนะคะ ว่าวันที่ สิบหก ธันวานี้ ท่านจะได้จับเงินแสนเงินล้านปิ้งปังปังโปลิเยหรือเปล่า อย่าลืมนะคะ เดือนธันวานี้มีโอกาสให้ท่านลุ้นโชคตั้ง สาม วันเต็มๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สิบหนึ่ง ธันวา สิบหก ธันวา และ สามสิบ ธันวานะคะ ก่อนที่จะไปชมนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง หรือว่ากดหัวใจตรงนี้ก็ได้ เยะ อย่าลืมเพิ่มเพื่อนติดตามกันด้วยนะจ๊ะ นะจ๊ะที่รักจ๋า แต่ถ้าใครอยากจะเอ๊ะครูสีคิดถึงคิดถึงกันมากๆนะคะ คุณก็สามารถเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์แบบนี้แบบนี้นะคะ พิมพ์คำว่าดูดวงกับคเนชาพันล้านคุณจะได้เจอพี่หมอซันน้ามนคนงามแน่นอนนะคะ ทุกวันจันทร์เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ เราได้เจอกันเนาะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ช่องทางแอปดำนะคะ หน้าโปรไฟล์พี่ก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ หน้าโปรไฟล์นี้นะคะ เราจะเจอกันทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์เวลา สองทุ่มเป็นต้นไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าวันที่ สิบหก ธันวานี้ คนเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์ คุณจะได้โชคก้อนใหญ่ไปหรือเปล่านะคะ อ่า ตัวแทนไม่ใช่กับดวงจันทร์นะคะ ตัวแทนไพ่วันจันทร์ไปแล้ว อังคารติดติด วันพุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ มาครบแล้วนะจ๊ะ ลุ้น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  อันนี้เราดูกันแบบ real time นะคะ real time นะคะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ วันที่ สิบหก ธันวานี้ ดวงชะตาของท่านจะได้ จะได้ จะได้ ปุ๊บปุ๊บ โอ้ ไพ่หนึ่งถ้วย จากไพ่ชุดนี้นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย มีเกณฑ์ถูกหวยเลยเบอร์ หรือจับเงินจับทองอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตบมือสิคะ รออะไรค่ะ เพราะว่าไพ่หนึ่งถ้วยคือไพ่ของการที่เริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นไพ่ของการที่มีการพลิกเปลี่ยนชีวิตไปทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ การเริ่มต้นใหม่คืออะไร คือความเป็นเศรษฐีนีในจ้าพี่จ๋า โอ้บอกเลยนะคะ ยิ้มเต็มคาราเบลมากๆ เพราะว่าที่ผ่านมาต้องบอกก่อนนะคะ ตั้งแต่มกราจนถึงธันวาเนี่ยจะจบปีแล้ว คนเกิดวันจะจะจะชื่อไปซื้อมาเฉียดหน้าเฉียดหลัง โอ้โห พอจะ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 ลืม โอ้โห พอลืมเสร็จออกเปาะ ไม่ได้เงินจ้ะ เขาเรียกว่าความฝันแม่นแต่ไม่ได้เงินนะจ๊ะ แต่ไพ่หนึ่งถ้วยเกิดขึ้นแล้วบอกเลยนะคะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จ้ะ อาจารย์ซันฟันธง จบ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  อาจารย์ซันฟันตรงนะจ๊ะ แบบจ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 บนี่ค่ะ ต่อนะคะต่อนะคะผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคารผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคารวันที่สิบหกนี้ได้แก่ปุ๊บปุ๊บโอ้โหคนเกิดวันอังคารนะจ๊ะจากไพ่ตัวนี้นะคะคะแนนเต็มสิบนะคะคะแนนเต็มสิบนะคะคุณเอาไปคุณเอาไปห้าคะแนนนะคะเพราะอะไรเพราะคนเกิดวันอังคารนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าปิดไตรมาสสุดท้ายของปีทำงานแบบหัวปั่นหัวปั่นหัวปั่นและทำให้คุณพักผ่อนไม่เพียงพอและตอบก่อนนะคะใครที่เกิดวันอังคารอย่าเพิ่งชะล่าใจนะคะโรคติดต่อนะคะโควิดเนี่ยก็ต้องระวังกันด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเพราะว่าคนเกิดวันอังคารไม่ใช่ว่าคุณไม่มีดวงแต่ ทำงานจนเหนื่อยจนเต็มจนอ้องจนบอกโอ้ยขอป๊อกกะแลกคือป๊อกกะแลกคือกลับบ้านหลับกลับบ้านหลับกลับบ้านแบบเขาเรียกว่าไม่มีอารมณ์กระจิตกระใจอยากจะลุ้นโชคลุ้นลาภอาจารย์เลยบอกเลยนะคะว่าคนเกิดวันจันทร์คนเกิดวันอังคารนะคะขออภัยนะคะคนเกิดวันอังคารอิงเรื่องการทำงานจะดีที่สุดนะคะโชคลาภเล่นแต่น้อยแต่พอเพียงเด้ออาจารย์สันฟันตรงโอ้โห วันอังคารเล่นแต่น้อยแต่พอเพียงแล้วนะจ๊ะ ต่อนะคะต่อนะคะผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธวันพุธวันพุธปุ๊บปุ๊บโอ้ คนเกิดวันพุธนะคะคะแนนเต็มสิบนะคะคะแนนเต็มสิบอาจารย์อาจารย์สันอาจารย์สันให้สองคะแนนจ้า สิบหกนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าเล่นแบบอลิมินิตนะคะเล่นแบบเล็กๆน้อยๆเล่นแบบเอาสังคมห้าบาทสิบบาทเหลือซื้อลอตเตอรี่ไปกับอย่างละใบก็พอจ้า และคนเกิดวันอังคารอ่ะคนเกิดวันพุธนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าจงเชื่อใจตัวเองอย่าลังเลจะจะอุจะจะจะอืมตีได้เลยนะคะว่าอย่าจะนะคะถ้าจะจะหยุดซื้อจะดีกว่าเพราะว่าในบริบทของด้านของอารมณ์และดวงชะตาคนเกิดวันพุธไม่อยากจะซื้อเพราะว่าทำไมไหมเหนื่อยเหนื่อยการทำงานในการท่องเที่ยวในการบริหารในการที่อาจจะต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลตามทวงลูกหนี้ต่างๆนานาเลยทำให้คนเกิดวันพุธเบื่อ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 เสร็จไม่ซื้อเบื่อเบื่อเอ้ารู้ตัวอีกทีเอ้าวันนี้วันที่สิบเจ็ดแล้วเหรอเอ้าวันนี้วันที่สิบหกตอนเย็นอ้าวจะออกจะแอดแอดจะออกแล้วนี่ว่าคนเกิดวันพุธก็เลยรู้สึกว่าเบื่อจะและไม่อยากซื้อนะจ๊ะตอนนี้นะคะก็เกิดวันจันทร์อังคารพุธไปแล้วนะคะจันทร์ค่อนข้างโดดเด่นนะคะอังคารโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะคนเกิดวันพุธเล่นแต่น้อยแต่พอเพียงแบบมากๆถ้าไม่มีอารมณ์แอดไม่ต้องซื้อนะจ๊ะ ต่อนะคะต่อนะคะดวงเฉพาะกิจดวงเฉพาะกิจวันที่สิบหกธันวานี้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดีได้แก่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะบอกเลยนะคะว่าเจ็บจี้จี้เจ็บจี้จี้เก็บมันมากัดนิดเดียวคืออะไรคะแนนเต็มสิบเอาไปเลยค่ะว่าสองคะแนนคือลังเลเหมือนเดิมสองเครียดปวดหัวเหนื่อยพักผ่อนน้อยมีเรื่องทำไมจำไม่ตลอดเวลาและที่สำคัญมันมีการลังเล สองสาม ชุดชุด A ซื้อไหม B เอาไหม C เอาไหมเนี่ยลังเลลังเลลังเลไปลังเลมาจับโป๊ะโอ้ แม่เจ้า ไอชุดซีเนี่ยหืมมาหกตัวเต็มมาสามตัวเต็มมาสองตัวเต็มไม่จับ แต่ดันแบบเออไม่รู้ยังไงเอาชุดซีดีกว่าป๊อกโกแลตหัวทิ่มพับเสือกับหมอนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีเล่นแต่น้อยแต่พอเพียงเด้อดวงชะตาไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่นะคะ วันที่สิบหกนี้เผลอๆมาตัวเก่าหรือเปล่าว่า เพราะว่าแต่ละไพ่แต่ละวันเนี่ยรู้สึกว่าเป็นดวงชะตาแบบไม่คาดคิดว่าจะออกนะจ๊ะระวังนะจ๊ะเบิ้ลเบิ้ลหรือว่าจูนจูนจะมาหรือเปล่าน่ากลัวนะจ๊ะจุนจุนเบิ้ลเบิ้ลเก้าเก้าเนี่ยน่ากลัวนะจ๊ะพี่จ๋าต่อกันเลยดีกว่าต่อกันเลยดีกว่า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์ประจำวันที่สิบหกธันวาคุณจะมีโชคมีลาภหรือไม่ได้แก่ปุ่มปุ่มปุ่มโอ้ ถ้าใครเกิดวันศุกร์นะคะคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคุณเอาไปคุณเอาไปสี่คะแนนจ้าเพราะสี่คะแนนในจุดนี้หรือว่าณจุดนี้ใครที่เกิดวันศุกร์ที่อยากจะมีโชคมีลาภหรือจะเซ็นออเดอร์รัวๆหรือจะรับออเดอร์ใหม่ๆหรือการมีการดีลงานให้จบเป็นกิจจลักษณะแก้เคล็ดนิดนึงนะคะคนเกิดวันศุกร์คุณให้ไปตัดผมแก้เคล็ดสนิท สนิทสหน่อยสน้อยนะตอนนี้เริ่มติดอ่านแล้วสนิทสหน่อยสน้อยนะจ๊ะ เพราะว่าดวงของคนเกิดวันศุกร์คุณมีโชคสูงถึง สี่เปอร์เซ็นต์ สี่คะแนนแต่ถ้าคุณได้ไปตัดผมตัดผมหรือมีการแก้เคล็ดหรือว่าใครที่อยากจะเปลี่ยนสีผมหรือเปลี่ยนลุคนะคะบอกเลยว่าให้รีบไปทำจากสี่คะแนนมันจะเป็น double เป็นแปดคะแนนและคุณจะมีโชคสูงมากๆและอีกในนึงนะคะถ้าช่วงกลางเดือนนี้ใครที่เกิดวันศุกร์กำลังลังเลลังเลจะบินไหมจะเดินทางหรือเปล่าจะได้ไปท่องเที่ยวหรือเปล่าคุณได้แน่นอนจ้ะอาจารย์ฟันตรงล้านเปอร์เซ็นต์จ้าวันศุกร์ไม่ใช่ว่าไม่มีโชคนะจ๊ะมีนะจ๊ะแต่ต้องไปตัดผมก่อนนะคะก็เหลือวันเสาร์นะจ๊ะกับวันอาทิตย์นี่วันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์เอาวันอาทิตย์เก็บก่อนนะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์ผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์วันที่สิบหกธันวาคุณจะได้แก่ได้แก่ได้แก่ปุ๊บปุ๊บโอ้ยต้องร้องว่าเจ็บกระดองใจโอ้ยเจ็บกระดองใจโอ้ยเจ็บกระดองใจโอ้ยทำไมไหมคนเกิดวันเสาร์ตายตายวอยกรีดคืออะไร เตือนก่อนนะคะซื้อไปไม่กลับมั่นใจมากเลยจ้าพี่จ๋ามั่นใจเต็มคาราเบลพอถึงเวลาปุ๊บมาตัวกลับโอ้โหไพ่กระทิมเอือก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 จะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะว่าคนที่เกิดวันเสาร์คะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคุณเอาไปคุณเอาไปสองคะแนนไม่ใช่ว่าเธอไม่มีโชคนะแต่เธอเชื่อมั่นตัวเองเกินไปและบางทีหวังเล็กๆน้อยๆเช่นเห็นลอตเตอรี่โอ้เห็นลอตเตอรี่ใบนี้อืมชอบเหลือเกินชอบเหลือเกินอ่ะซื้อไปอย่างเดียวจ้ะยกตัวอย่างเลขนิดนึงนะคะ เช่นชอบหกเก้า นางก็ซื้อหกเก้า หกเก้า หกเก้า ประมาณ ยี่สิบสามสิบ ใบ แต่เก้าหกซื้อไหมบอกซื้อเด้อ แต่พอปัดทิ้งปะปัดทิ้งปะปัดทิ้งปะออกเก้าหก โอ้โห น้ำตาคนเกิดวันเสาร์ไหลลินตามทางเลยจ้ะพี่จ๋า อย่าเพิ่งเชื่อมั่นในตัวเองนะจ๊ะ เพราะว่าบอกเลยว่าไปแล้วก็ต้องกลับลอตเตอรี่ชอบอ่ะห้าใบสิบใบไม่ติด แต่กลับสักใบสองใบได้ก็ดีนะจ๊ะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ ถูกท้ายท้ายสุดสุดท้ายท้ายสุด ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์วันที่สิบหกธันวาดวงชะตาของท่านได้แก่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห คนเกิดวันอาทิตย์จ๋าคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคุณเอาไปคุณเอาไปสามคะแนนจ้า แต่ทางนี้ทางนั้นผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์ข้อคิดของท่านคือจงเชื่อมั่นในตัวของตัวเอง เจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าปู่เจนั่นเจนี่นายนู่นนายนี่บอสนั่นบอสนี่แอด อย่าเชื่อเด็ดขาดนะคะ เลขความฝันแม่น หรือว่าไปทำบุญรู้สึกเอ้ยเลขนี้มันติดตรงติดตาอุ้ยไปไหนก็เจอไปไหนก็รู้สึกทำไมเลขนี้มันหลอกมันหลอนเราเหลือเกินว่า ให้คุณซื้อเลขนั้นเป็นหลัก เพราะคนที่เกิดวันอาทิตย์คุณได้ไพ่เทวดาเป่าปีเนี่ยฟังคนนั้นคนนี้ฟังฟังไปก็เริ่มเอียงแล้วครับเริ่มเอียงแล้วครับเริ่มเอียงฟังอีกก็เริ่มเอียงเริ่มเอียงเริ่มเอียงเอียงไปเอียงมาเอียงไปเอียงมาป๊อกเหลือความจะพี่จ๋า บอกก่อนนะคะทั้งหมดทั้งมวลนะคะมองว่านะคะถ้าดูจากไพ่เจ็ดใบนี้หนึ่งตัวเก่าระวังเด้อตัวที่ไม่คาดคิดที่จะออกเนี่ยระวังเด้อพอทรงพศคริสต์ศักราชเนี่ยระวังเด้อนะจ๊ะเพราะดูจากไพ่เนี่ยกลายเป็นไพ่ของการที่เกณฑ์ว่าตัวเก่าจะมานะเพราะว่าเป็นไพ่ของการที่ไม่น่าคาดคิดที่จะออกนางก็ออกนะคะเจ็ดแปดเก้าเนี่ยระวังเนี่ยไอตัวเนี้ยน่ากลัวมากเลยเลขลงเลขเรียนเนี่ยระวังนะจ๊ะถ้าดูจากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลอาจารย์ให้แนวทางคนเกิดวันจันทร์มีโชคนะจ๊ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครรอเลขดวงประจำสัปดาห์นะคะก็เดี๋ยววันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็น่าจะได้เปิดกันนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงคาบเกี่ยวนะคะอย่าลืมมาติดตามหน้าโปรไฟล์เดี๋ยวติดตามหน้าเพจดูดวงกับคเนชาพลันหรือหน้า YouTube นะคะวันนี้ก็ไปกันก่อนขอให้ทุกคน Lucky in Game Lucky in Love สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย